ครับผม เจอกันอีกแล้วกับนายหัวคนมักหาครับผม มื้อนี้มาพามาว่านแหครับผม นี่ครับ โอ้ ทีมงานครับผม มากับทีมงานที่เขา ใส่ ใส่ ใส่
เดียวก็เอาแล้วเว้ย
ใส่
นี่ดิ สองนี่ท่าน
นี่เด้อ โอ้ อันนี้มันปลาอีหยังนี่ ปลาคาบของ
ของ บ่เอิ้นปลาลูดตรวจดอกนี่
นั่นดิ นั่นดิ ตัวหนึ่งเห็นบ่
นี่เด้
นี่เด้ครับ นี่
นี่นะครับเด้อปลา
ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิวเกาหลีนะครับผม
เด้อ
นี่ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
ปลาซิวเกาหลีรุ่นนี้ โอ้ 10 ตัวนี่มาแล้วครับผู้เดียวนะ
มาน้ำกันกับทีมงานล่ะคือเก่าล่ะครับผม นี่ละ เบิ่งพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้หน่อยได้หลายมื้อเนี่ย เพราะว่าเขาก็หว่านมาเนี่ยพอสมควรก็สิได้พอหมกแล้วครับ ใส่ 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 เบิ่งผลงานนะครับผม
2 บาทครับ 2 บาท 2 บาท
โอ้ แย่งมาหม่องตัวมันสิเอาเนาะ ก็ไป 2 บาท 2 บาท
โอ้ นี่พี่น้อง ปลา
ตัวงามครับ
ปลาซิวเด้อครับนี่ มันเป็นปลาซิวเกาหลีเนาะนี่
แม่น เอา แย่งมานี่ก่อน มันบ่เห็นหุ่งนี่
เอา ไปเบิ่งกันครับผม
ติดตามตอนต่อไป
นี่แหละ
จะเหยียบ
บ่ได้เหยียบ
นี่ก็เป็นหนองน้ำ หนองน้ำธรรมชาติ
โอ้ย
หนองน้ำธรรมชาติครับผม ปลาหลายนะครับ ยามมื้อคืนปลาซิวปลาไหนขึ้นมาเต็มครับ
ปลาหมูตัวนี้แหม
เอา คันว่าปลาหมูคือบ่ได้ยินเสียงฮ้องครับ ปลาหมูไหนคือบ่ได้ยินเสียงฮ้อง
ปลามัน
บาทเดียวเลยนี่พี่น้องมาเจ้า เอาเบิ่งดูนี่ โอ้ย เดี๋ยวหม้อหนึ่งเลยนี่นะ
ไป เอา หว่านอีก หว่านอีก ไปนำไปเบิ่งครับผม
มวยสากลเนี่ยนี่ ไม่ได้มวยไทยอาชีพ
โอ้ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ รอลุ้นกัน
บ้างนี่ได้ หลายอยู่
ปลาหลายนะครับ ปลาซิว ปลาซิว ปลาขาว เอาจวดครับ จวด นำไปเบิ่งกันครับผม โอ้ยเกือบบ่แตกครับผม เอารุ่นพี่น้องรุ่น ก็เทียถือ
โอ้กินของมันจอมแล้วนะ ตัวนึงเลยจอมอยู่น่ะ
โอ้ยบ่แม่นเออบ่แม่นมันค้างไว้แต่เก่าอีแล้วตัวนั้นน่ะ
นะครับเห็นบ่
พูดอ่ะว่าน้ำหยาบอยู่หุ่นไอ้เหี้ย
คนไหนว่าขาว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 น่ะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวไปก็เห็นด้วยน่ะ
จอมแหครับผมขาวๆเลย
เห็นว่าน่ะขาวขาวจอมเนี่ย
บ่แม่น
เนี่ยเนาะบ่แม่นดิ
บ่แม่นบ่แม่น
อ้าวตาย
เอารุ่นพี่น้องรุ่นเอา มีบ่
ติดแหอยู่แล้ว
เหลือดอกครับผม เห็นว่าเห็นแล้วนะตัวนึง
ได้อยู่ตัวนึง เห็นแล้วนี่ร้อยแล้วเห็นแล้วท่านแม่นบ่ท่าน
ขาวสะอาดครับผม อันนี้ตัวหนึงได้ตัวหนึง
นี่ ประมาณแม่งเห็นว่า
เอาจริงดอกตัวนี้แน่ก็เลยปล่อยให้ล่ะ
เรายังบ่ทันเห็นหน้าอยู่บ่คั่น
เอาหลุดซ้ำพี่น้อง
ไม่ตายลูกเขา
โอ้ยมันไปน้ำแล้ว
ตายลูกเขา
ซ้ำถั่วป่าบ่แซ่บดอก
เนี่ย
เอาบาดไหมครับผมบาดไหม
ป่ามันอยู่ในหนองเนาะมันบ่ไปไสดอก
ทีมงานกับเขาไปเบิ้งเจ้าของได้นะครับผมอยู่ในช่อง YouTube นะครับผม เขาไปเบิ้งว่า มันสิหาซ้ำใดครับผม
คือว่าติดตามด้วย
อยู่ทางไหนกว่าท่าน
ได้ว่าคนมักหา
เจ้ ในหัวคนมักหาอยู่ใน
แจ๋ว
YouTube บ่
แมนครับแมน
อ๋อเดี๋ยวไปกด Subscribe ได้บ่นี่
แจ๋วอยู่ล่ะ
ได้
บอกว่าสิไปคอมเมนต์อยู่
แล้วกองเดี๋ยวบอกว่ามันคือไง
เนี่ยเอามองเคยได้นะครับ
ท่านจะไปเหยียบไม้มันเด้อ
โอ้ยรถ
เอาหยองครับหยองแล้วพี่น้องหยองแล้วเอาหยองแล้วครับหยองแล้ว
โอ้ยมวย
นายพัน
เอา
เอาแล้วครับนายพันง้อหน่อย
นี่แหละครับ
เอาแท้ครับนายพันง้อหน่อยครับ
บ้างนี่แหละครับหยองแล้วครับเหยียบระวังแก้วเด้อมีขวดไหลอยู่เนี่ย
ไปที่แล้วโอ้รับประกันเลยโอ้ยพี่ไปที่แล้ว
นายพันเพิ่นนี่เรียนป่าไงของไงเพิ่นน่ะ
เอาถอวานถอครับวานถอมันอยู่หอดเครื่องน้องแล้วนะ สวด หยองลงไปตั้งไก่แตกซ้ำซุ่มสักปลาเลย
ผมมุนรูดครับพี่น้อง
โอ้ยทีมงานสายหาเนี่ยครับผมเนี่ย
ไอ้กว้างเพิ่น
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยแหวดีแหวดีสิหรอก้
โอ ยหยองลงไปย่างดีว่านซ้ำซุ่มนี่พี่น้อง
แหว โอ้ตั้งแต่ทำนี่ก็เดี๋ยววันไหนนี่เดี๋ยวผมรอดอ่ะนะ ถ้าเงินว่างกวางเลยทีเดียวเดี๋ยวคนหาตัวเนาะ
โอ้ย
มาลุ้นกันว่าสิ
บ้าอยู่เลย
มีบ่
ระดับสายน้ำแล้วบ้านกี่ไร่ดอก เจ้ากี่ไร่แหมันบ่ดีมันก็ต้องได้แล้ววะ
โอ้น่ะ เอ้ยเขาคมโก้นะนี่ ยายเนาะ
เดือกแหลงน้ำเด้อ เดือกแหลงน้ำอ่ะ
เอาผู้ใดสิโชว์ครับผมโอ้บ่ได้จักตัวแต่ว่าหัน
ได้อยู่บ่ได้เป็นไง โอ้โหหนึ่งเรียกว่าบัตร
กูน่ะวานไปทั้งเทิงกูน่ะ กูน่ะเทิงเทิงกูน่ะ กูน่ะเทิงเทิงกูน่ะหัวมือกูน่ะ โอ้แตกอยู่ครับ ดังปังรถ มีบ่ โอ้หมอกไหลพี่น้อง กำลังสีมืด มีบ่ครับมีบ่
ไปฮะหุ่นเห็นบ่
โอ้ขาวแล้วขาวแล้วได้เห็นแล้วเห็นขาวขาวแล้วครับ
หวังนั่งไงอ่ะ
เห็นขาวขาวแล้ว ไปครับ โอ้มีอยู่สองตัว โอ้ไข่ได้เนี่ยมันเป็นปลาไข่ได้ครับพวกเนี่ย
โลละหน่อยบาทด้วยเกาหลีเลย
นี่ครับนี่บ่ มันเป็น ปลาไข่ปลาไข่ โอ้ยปลาตัวนี้หน่อยคือจับยากเถอะเดี๋ยวนี้
จับเนี่ยหน่อย เดี๋ยวเอาเนี่ย
โอ้ พอดีพอดีปิ้งครับผม บ้านเฮาก็ยิแม่นปลาบักแปบแล้วเนาะบ้านเฮา
ว่าเนาะ
นี่ร้องวันนั่นนี่เบิ้งนู้จากบาทดูนี่ นี่ข้างใต้นี่น้ำไหลนี่ อีหลีร้องเบิ้ง เนี่ยวันนี่แถวเนี่ย วันแตกๆเด้อ แหซ้ำบวงเนี่ยจะดึกแห้งเลยครับ เอาสวดครับพี่น้องสวด สวดโอ้ยเกือบบ่แตก แต่เบิ้งสิมีปูจากตัวป่ะครับผม มีบ่ มีบ่
จัก โอ้ กองอยู่ไหม
บ่เป็นหยัง
กองอยู่
โอ้ หนักโอนต้นครับผม หนักโอนต้นเลยบัดนี้
บ้านนี้ บ้านนี้ ให้แล้ว
โอ้ เอาพี่น้อง แล้วแลงแล้วครับผมมื้อนี้ แล้วแลงแล้วพี่น้อง แล้วแลงแล้วครับผม โอ้ ได้หมกใหญ่เติบเลยนี่ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม